ส่องลุคใหม่ ญาญ่า อุรัสยา แต่งหน้าแบบนี้ตาหวานฉ่ำคนอะไรยิ่งมองยิ่งสวย เป็นอีกหนึ่งโพสต์ของญาญ่า อุรัสยาที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันฮือฮาหนักมาก เพราะลุคการแต่งหน้าที่ฉ่ำสไตล์เกาหลี บวกกับรอยยิ้มสดใสของญาญ่าก็ยิ่งทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวา น่ามองสุดๆ โดยโพสต์นี้ญาญ่าระบุแคปชั่นว่า Life lately with my favorite purpose ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสวยมาก สวยมากที่สุด น่ารัก คือหนูนึกว่านางฟ้าอะ My Angel น่ารักมากๆค่ะ so cute and lovely Yaya so pretty สวยแบบตะโกนตุ๊กตาบาร์บี้ของพี่แบรี่ และคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยอีกมากมาย